Welcome to Star Society.
อย่างเป็นทางการฮะ
เรียกว่าสามตัวตึงได้ไหมคะ
อ๋อตึงตึงทั้งตัวเลย
ตึงตึงไหมครับ
ตึงทั้งตัว อ่ะเป็นยังไงบ้างกับ
ตึงไปหมด
The Voice Pride อ่ะพี่แอมก็แล้วกัน
ก
พี่แอมก่อน็
รู้สึกว่า เป็นเกียรติอะนะกับพวกเรามากเลยว่าแบบมันเป็นครั้งแรกของทุกคนเลย รวมทั้งตั้งแต่รายการคอนเซปต์รายการเป็นต้นมาจนถึงโค้ชเพราะฉะนั้นทุกอย่างก็จะแบบเป็นครั้งแรกไปด้วยกัน study ไปด้วยกันเฉลิมฉลองไปด้วยกัน
อืม
ว่าพี่แอมไม่เคยที่จะเป็นโค้ชเลยนี่เป็นครั้งแรกที่
ไม่เคย
ใช่
ออกมาเป็นโค้ชทำไมถึงอยากที่จะมาเป็นโค้ชใน
ว่างๆเบื่อ
<laughs> ร้อนเงิน เออเอ้ยจริงใจไปเปล่าวะ อืมก็อย่างที่บอกเมื่อสักครู่เนี้ยนะคะก็คือแบบว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย ก็ได้รับการติดต่อแหละอยู่เรื่อยๆ จากหลาย ๆ เวที แต่ว่ารู้สึกว่าไม่ไม่ใช่งานถนัดของตัวเอง ตัดสินใครไม่เป็นอ่ะ ไม่ไม่รู้จริงๆลำบากก็เลย ก็เลยแบบไม่ไม่ทำไม่ทำไม่ทำมันก็หลายปีจริงๆจนกระทั่งแบบ มาจนถึงครั้งเนี้ยก็อาจจะเป็นการ เปลี่ยนแปลงฉลองแซยิดตัวเอง <laughs> ฮะปีนี้ก็แซยิดเพราะฉะนั้นก็ ให้แบบคุณโอก็บอกว่าให้ออกมาจาก comfort zone ของตัวเองบ้าง มาทำอะไรที่มันไม่เคยทำบ้าง
พอได้มาลองทำจริงๆแล้วเป็นยังไงครับพี่แอม
พี่แอมต้อง
ตื่นเต้นเอาจริง ๆ แล้วตื่นเต้นนะมันแบบ เพราะว่าเราต้องต้องถามทุกๆคน ถามทีมงานถาม ผู้ร่วมงานทุกๆคนตลอดทางเลยนะคะ เพราะว่าเราก็อยากทำให้มันออกมาใช่ที่สุด ดีที่สุดแล้วในฐานะที่เรายังไม่เคยทำมาก่อน เราก็ต้องคอยถามเขาจะมีแบบตลอดเลย อันนี้โอเคไหมเมื่อกี้โอเคหรือยังต้องการอะไรเพิ่มลดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่า เราก็ไม่รู้ว่าแค่ไหนถึงจะสนุกอะไรอย่างเงี้ยใช่
พอดีอืม energy ล้นไหมคะ พี่แอมเองตลอด
เออ
ลดลดการด่าผมฮะ
<laughs> เออเราก็คือจริง ๆ เราสนุกกันอยู่อยู่สามคนเนี่ยมาก
ค่ะ
ๆ เพราะว่าเออโชคดีมากที่มีสองคนนี้อยู่ด้วย เพราะว่ามันจะทำให้แบบบรรยากาศในการทำงานของเราแบบ มันจะบ้าๆบอๆแล้วก็ คลายเครียดกันไปเยอะมาก ด่ากันตบกันตีกัน
อืม
เดี๋ยวก็รักกันอะไรอย่างเงี้ย ตลอดเวลา
อืมพี่เบนล่ะคะ
ครับ
โอ้โหต้อง energy ต้องสู้กับตั้งสองโค้ชไหมคะของเรา
เสียงดังฟังชัดอะ
เออ คือจริงๆหลายๆคนอาจจะคุ้นว่าผมเคยมีโอกาสได้ได้เป็นกรรมการรายการนู้นรายการนี้อะไรแบบนี้แต่ว่าแต่ว่าความแตกต่างกันคือก่อนหน้านี้มันเป็นรายการที่เราเราเป็นคนต้องไปคอยจับผิดคนเข้าแข่งขัน เราต้องไปคอยปกป้องเงินล้านอะไรแบบนี้ซึ่งเราก็จะมีความเฮี้ยบมีความดุอะไรอย่างนี้อยู่หลายๆคนอาจจะ โอ๊ยหายไวๆนะ
โอ้ยใจใจจะไม่
ใจเย็นลูก
อ่าไม่เป็นไรครับพี่
คือหลายๆหลายๆคนก็อาจจะติดภาพเบนชลาทิศแบบเป็นกรรมการจอมโหดอะไรแบบนี้แต่ว่าแต่ว่าด้วยธีมของของ The Voice เนี่ยมันมันมันคนละแบบกันเลยครับแล้วก็แล้วก็ได้เป็นตัวตัวเอง
ก็ยังโหดอยู่นะ
คือคือเรารู้ว่ารายการนี้เป็นการเป็นการส่งเสริม เรียกว่ามามาเสริมศักยภาพมาแบบแสดงแสดงให้เห็น talent ของคนอ่ะแสดงให้เห็นความสามารถของของแต่ละคนแล้วเราก็มีหน้าที่พยายามจะ ผลักดันเข้าไปให้ถึงฝันทุกๆคนนะซึ่งเป็นรายการที่เป็น vibe ที่ที่ energy บวกมากๆเพราะเพราะฉะนั้นก็ จะไม่เห็นภาพเป็นชลาทิศแบบ
แต่จะ
จะมีแต่กดหันมาให้กำลังใจชื่นชมอะไรแบบนี้ครับก็ถือว่าถือว่าถือว่าเป็นเป็นรายการที่ที่ได้เห็นผมในในในอีกแบบหนึ่งซึ่งซึ่งก็ก็ เฝ้ารอมานานคือจริงๆก่อนหน้านี้ก็ก็ The Voice ก็มีโอกาสติดต่อผมมาแต่ว่าแต่ว่าก็ยังไม่เคยมีโอกาสได้ร่วมงานกันครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นครั้งดีแล้วก็ถือว่าได้มาเฉลิมฉลอง Pride Month ด้วยแล้วก็สมรสเอ่อเฉลิมฉลองสมรสเท่าเทียมด้วยกันครับ
อืมฝั่งนี้ล่ะ
ทำไทยอะ ตอนนี้เหรอครับ กด
เดี๋ยวหันไปไหนอะครับอยู่ด้วยกันก่อนครับ
ต้องทำงานกับพี่รุ่นพี่ทั้งสองคนมีความแบบกดดันไหมหรือว่ายังไงเอ่ย
รู้สึกเป็นเกียรติมากครับ เพราะว่า รู้สึกเป็นเกียรติของศิลปินเบอร์เล็ก ๆ อย่างผมมากๆ ที่ได้มาทำงานกับ
ฮ่า
แต่เมื่อกี้น้อง
ที่ได้มาทำงาน
อยู่
บอกว่า
กับ
เป็น
<laughs> ที่ได้มา
ตอนแรกไม่เกลียด
<laughs> ที่ได้มาทำงานกับศิลปินแบบในตำนานทั้งสองคนเลยอะครับก็รู้สึกว่า เราคิดว่าเราน่าจะได้ความรู้เลยเยอะๆแบบเยอะมากๆจากการทำงานตรงนี้ครับ ใช่ไม่คิดไม่ฝันเลยครับว่าจะได้มาทำงานกับพี่ๆสองคนนี้ครับ
ยังฝีปากแซ่บเท่า
ไม่ผมผมจะเป็นเออ เป็นคนฉุดพี่ๆเขาขึ้นมาอะไรเงี้ยครับเพราะว่ามันจะได้ดูสว่างสว่าง
มึงว่ากูอยู่ในหลุมเหรอ
<laughs> แต่ผมว่าได้ มันมีความแตกต่างกันระหว่างสามคนแล้วก็มันเป็นการเข้าเข้ากันที่ดีครับ
ในรายการบรรยากาศเราจะเห็นการฟาดฟันกันของโค้ชอะไรอย่างนี้ไหมฮะ
เป็นสงครามเงียบครับเป็นสงครามใต้น้ำครับเหมือนไม่มีแต่มีตลอดเลยครับ
สู้ตลอดสู้กันสู้กันฟาดฟันเราพยายามจะฉุดดึงสติน้องๆผู้เข้าแข่งขันหลายๆคนคือเวลาน้องๆจะชอบเวลาเห็นผู้ชายปุ๊บเขาจะไม่มีสติอะว่าอนาคตเขาไม่สนว่าอนาคตเขาจะต้องอยู่กับทีมที่เอ่อมีคุณวุฒิวัยวุฒิอะไรที่ดีเขาจะวิ่งตามผู้ชายอย่างเดียวเขาไม่สนว่าจะพาเขาไปสู่ฝั่งฝันได้หรือเปล่า
เขาเลือกแล้วหรือเปล่าเขาเลือกแล้วหรือเปล่าพี่อย่าไปมองเขาผิดสิเขาอาจจะเลือกแล้ว
ไม
เหรอนั่นแห่ละ
แกฉกของฉันไปเยอะเลย
บางทีหลายๆพี่ๆได้ดูตัวอย่างไหมฮะ
สุด
ผมกดหันเร็วมากน้องเขาไม่เห็นความสำคัญของผมเลย
แสดงว่า
ไอ้คนที่กดทำหน้าเบื่อเบื่อหันมาคนสุดท้ายอ้าวเขาไปอยู่เขาไปอยู่กับกับน้องเขา
เรียกว่ารายการนี้มีอะไรเซอร์ไพรส์คาดคนดูคาดไม่ถึงแน่นอน
คาดไม่ถึงคาดไม่ถึงครับ
คนเราทุกคนเขามีเป้าหมายแล้วบางคนทำงานเพื่อเงินบางคนทำงานเพื่อเขาก็อาจจะทำงานเพื่อสิ่งนี้เราก็ต้อง ให้เกียรติเขา เราต้องให้เกียรติเขาในการทำงานครับ
ครับ นั่นคือเหตุผลที่ที่มีโค้ชไทม์ไทย
เดี๋ยวก็เห็นในรายการ
แต่นอกจากโค้ชสามคนแล้วก็ยังมีผู้บริหารที่แบบเป็นพันธมิตรที่แบบมา
ใช่ค่ะ
อ่า
โอ้
อืม
เชิญเลยค่ะ
ครับครับ
เชิญครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโอ
ครับค้รับครับครับ
ย
เกลียดความนอบน้อม
ขึ้นมาได้เลยนะครับขยับขึ้นมาได้เลยนะครับขยับขึ้นมานิดนึงครับขยับขึ้นมานิดนึงครับ
ไม่สูงมาก เราเตี้ย
คุณโอคุณคุณโอคุณโอยืนค่ะยืนยืนอย่านั่งยืน
มีปี๊บไหมฮะขอปี๊บหน่อยฮะ
พี่เล่น
เดี๋ยวก่อนแม่อะไรอ่ะ
แซวแซวแซวอ่ะพี่โอขาโอ้โห
พี่เล่นอย่างแต่แบบนี้เลยค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
The Voice Pride เป็นยังไงบ้างคะ
หมายถึงว่าทำไม
ทำไมถึง
มันถึงว่าไม่เดี๋ยว Pride ครับ
คืออย่างนี้ทำไมถึงเป็น The Voice Pride อย่างที่ได้แจ้งกันนะคะว่าเรา The Voice อะมันเป็นเวทีที่สร้างฝันเนาะแต่ว่ารู้สึกว่าเราทำ Pride เพราะมีสองประเด็นประเด็นแรกก็คือ ความที่ปีนี้ประเทศไทยเป็นที่มีการฉลองสมรสเท่าเทียม
อือฮึ
ใช่ไหมคะสมรสเท่าเทียมแล้วก็เราอะเป็นประเทศที่สามของเอของของเอเชีย แล้วเป็นประเทศแรกของอาเซียนแล้วโอรู้สึกว่าจริงๆเวลาอย่างที่ทำไปเนี่ย The Voice อะเราทำมาสิบปีแล้วก็เห็นว่าคนกลุ่ม แอล จี บี ที คิว อ่ะเขามีพลังเขามีความสามารถเลยอยากจัดเวทีที่เฉลิมฉลอง Pride Month แล้วทำให้คนพวกเนี้ยเขาได้มาแข่งขันกันได้โชว์ความสามารถแบบเต็มที่อ่ะไม่ต้องกักไม่ต้องอะไรเลยประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จริงๆแล้วความฝันพี่อีกอันหนึ่งก็คือ
อืม
เราอะรู้สึกว่ากลุ่มของคนที่เป็น แอล จี บี ที คิว ประเทศไทยอะค่อนข้างที่จะมีความสามารถมากๆ แล้วพี่ก็หวังว่าคุยกับทาง
อือฮึ
ไอ ที วี ไว้ว่าเนี่ยเป็นประเทศแรกของโลกที่เราทำ The Voice Pride
อืม
เราหวังว่าเราอยากทำ The Voice Pride Asia ซึ่งพวกพี่ก็เนี่ยอาจจะเป็นโค้ช Pride Asia แล้วนะไม่ใช่แค่ประเทศไทยอย่างเดียว
เอ่อถ้าพี่ยังมีชีวิตอยู่พี่
<laughs> อยากเชียร์ให้อยากทำเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันเป็นซอฟต์พาวเวอร์แล้วเรารู้สึกว่ามันเราเราโชว์โอ้มั่นใจว่าโชว์ของ The Voice Pride อ่ะถ้าอยู่ใน YouTube อ่ะโอ้ว่าคนทั่วโลกได้เห็นแล้วต้องแบบปลื้มมากๆ ยอดวิวต้องกระหน่ำแน่นอน
อืม
ช่องเจ็ดครับคุณ
อ่ะ
คุณพัด
ทางช่องเจ็ด
พันครับ
ครับ
ด้วยวันนี้มาจับมือกับทาง The Voice Pride เป็นยังไงบ้าง
ก็ ช่องเจ็ดจริงๆเนี่ยเรา ที่ที่ผมกล่าวไปนะครับว่าเรารู้สึกเป็นเกียรติมากได้มีส่วนร่วมนะครับในการนำรายการเนี้ยเข้ามาอยู่ที่นี่ที่เวลาที่เป็นรายการเนี้ยผมคุยกับคุณโอกับคุณคุณแอมนะครับว่ารายการที่เป็น format ขนาดนี้เนี่ย ต่างชาติ
ค่ะ
ต่างประเทศชาติไหนก็ได้มาที่นี่ก็คือมาตรฐานเดียวกัน พอปีนี้เป็นปี Pride Month เราก็คิดว่ารายการนี้เป็นรายการพิเศษ เราควรจะจัดในเรื่องของการ support ที่ดีที่สุดก็คือเวลา ซึ่งผมคิดว่าเวลาที่ช่องเจ็ดให้เนี่ยจะเป็น
prime time มากๆต้องขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณจริงๆ
รายการ คอนเทนต์ที่ คอนเทนต์ที่ที่เป็นช่วงที่ครอบครัวได้ดูกัน อยากให้มีความสนุกหน้าจอ อยากให้มีคอนเทนต์ที่ดีทำให้ทุกคนมีความสุขนะครับ เราก็เลยจัดในช่วงเวลา prime time ให้นะครับ เป็นวันอาทิตย์นะครับ ตั้งแต่สองทุ่มครึ่งจนถึงสี่ทุ่มหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ
สองทุ่มครึ่ง
ให้กับ ทุกคนได้มีความสุขในการรับชมหนึ่งชั่วโมงครึ่งเต็มๆนะครับ เริ่มวันอาทิตย์ ที่สิบห้ามิถุนายนนี้นะครับ
ที่สิบห้า โอโอเสริมโอเสริมคุณพัฒนิดนึงเหตุผลว่าทุกคนจะเซอร์ไพรส์ว่าเอ๊ะทำไมอยู่ดี The Voice มาช่องเจ็ดคือคือมีมีโอกาสได้เจอคุณพัฒแล้วก็ได้คุยแล้วเห็นทัศนคติหรือว่าความคิดในของของช่องเจ็ดที่กำลังเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะ
ครับครับ
เห็นแบบว่ามีการมีทั้งยูริมีทั้ง boy love แล้วรู้สึกว่าเอ้ยเออน่าสนใจแล้วพอได้คุยปุ๊บเนี่ยเห็นเห็นเห็นความความคิดรู้ว่าอยากสร้างความแตกต่างก็เลยรู้สึกว่า The Voice Pride เนี่ยน่าจะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ของช่องเจ็ดเพราะว่าเป็นรายการเพลงที่ว่าเราไม่ได้ทำมา
ใช่
สักพักแล้วใช่ไหมคะ
นานมากฮะนานมากจริง
ใช่ค่ะแล้วก็เลยมองว่าแล้วพอได้คุยอ่ะแล้วความปลื้มมากๆปลื้มปริ่มไปดีปกติทราบอยู่แล้วว่า The Voice อ่ะจะอยู่วันอาทิตย์ตอนหกโมงเย็น แต่คุณพัฒน์ให้สองทุ่มครึ่งกราบนะคะทุกคนกราบค่ะกราบ <laughs> ขอบคุณมากเลยค่ะเพราะเป็นเวลาที่แบบไม่คาดคิดว่าเราจะเป็นรายการที่เราจะอยู่รอบสองทุ่มครึ่งได้ ซึ่งก็พอดีพอ The Voice Pride มันก็จะมีสีสันเนาะอาจจะดึกนิดนึงแต่ว่าอยากให้ติดตาม
คุณโอจะต่อยอดพายไปแบบพายเอเชียอะไรอย่างนี้ต่อยอดอีก
ใช่ใช่ความฝันของอย่างที่บอกค่ะว่า ถ้าเราทำสำเร็จก็ได้คุยกับทาง ไอ ที วี ที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์นะคะเขาว่าถ้าถ้าเกิดสมมติเราทำสำเร็จใจเนี่ยเราอยากจะหาอยากทำต่อไปคือในอนาคตคือทำ The Voice Pride Asia ที่แรกของโลกเหมือนกันค่ะ
ติดตามได้ สิบห้า มิถุนายนนี้
ใช่ค่ะวันที่ สิบห้า มิถุนายนนี้นะคะ ทางช่องเจ็ดวันอาทิตย์เวลาเดิม แต่ว่าไม่ใช่วันอาทิตย์วันเดิม แต่ว่าจะเป็นเวลาใหม่
เปลี่ยนเวลา
สดใสกว่าเดิมคือสองทุ่มครึ่งความทามมากๆนะคะ
แน่นอน
เริ่มวันที่ สิบห้า มิถุนาเป็นการโปรโมท Pride Month พอดี นะคะ
โอเค
ขอบคุณมากเลยนะคะฝากเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
นะคะ